สี่โอเคทำไมไม่สูงอะ
ก็ ก็ช็อกไปแล้วเจ็ดนาทีอะค่ะอาจารย์ <laughs> ก็ที่เหลือก็
ช็อกช็อกไงนะ
ก็ก็เห็นหัวข้อเสียใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็สอนแล้วแต่แบบไม่ได้ทวนมาอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรก็คือสติแตกไปนิดหนึ่งนะฮะโอเค แต่ถ้าเขียนส่งอาจารย์ได้ถึงห้าเนี่ยอย่างนั้นสุดตบในนามของอะไรครับ Fast English เอ่อเอ่อ director ต่อนักเรียนตบมือนะครับ ถ้าส่งอาจารย์เขาได้ห้านะแสดงว่าได้สี่ก็คือตกใจได้เองนะฮะเนื่องจากอะไรครับได้คะแนนสูงมากเลยทางสถาบันก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะฮะใหญ่เหมือนกันนะ ก็มอบให้คุณนรินาผู้สะอาดเช็ค cash หนึ่งหมื่นบาทตบมือหน่อยครับ Thank you very much form certificate นะครับอ่าเดี๋ยวดึง certificate อาจารย์หน่อยเรียบร้อย โอเค แล้วก็ขณะที่กำลังคอย certificate เนี่ยตบมืออีกทีนึงครับ certificate thank you โอเคนะครับมีอะไรพูดแนะนำสักสองสามประโยคไหมกับนักศึกษา Fast English
ก็
เรียนยังไงถึงจะได้ประสบความสำเร็จสูงสุด หกร้อย up ก็คือจบแล้ว พรมแดง Harvard นะครับ ม้วนเปิดมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ
ก็จริงๆเราก็สวดมนต์สวดมนต์พระคาถาเนี่ยแหละค่ะก็เวลาสวดมนต์เราอธิษฐานนะคะมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนการตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอะค่ะบอกใจว่าเราอยากได้แค่ไหนอะค่ะการบอกใจว่าเราจะได้แค่ไหนมันก็เหมือนเป็นการ สัญญากับตัวเองว่าเราจะทำให้ได้อะค่ะ
แล้วดูเอ่อภาวนาหกร้อยป่ะ
ค่ะ ก็อธิษฐานทุกวันนะคะแล้วก็ ก็พยายามทำต่อเนื่องค่ะอาจารย์แล้วก็หนูเชื่อว่านะคะจะ ก็คือความอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะความตั้งใจเนี่ยมันจะสำเร็จได้เนี่ยนะคะมันก็จะต้องสอดคล้องกับความคิดและการกระทำของเราอะค่ะไม่ใช่แค่อธิษฐานอย่างเดียวอะค่ะ
ดีมาก ดีมากเลย คือมันเป็น logic อยู่แล้วก็คือ you don't take ครับเอ่อเอ่อ take an action ใช่ป่ะ แต่ต้องมีคำอธิษฐานเพื่อเป็นตัว drive เราเนี่ยให้ action thought แล้วก็อะไรครับคำอธิษฐานมันเป็นครับรวมเป็น blended เนื้อเดียวกันนี่อันที่หนึ่งสรุปก็คือต้องอธิษฐานที่สอง
อันที่สองค่ะก็ทำทุกวันค่ะบอกตัวเองว่าเหนื่อยก็อย่าอย่าเพิ่งพักเลยเพราะว่าหลังสอบ TOEFL ยังไงก็ได้พักอยู่แล้วค่ะคะแนนที่คะแนนที่มันได้มานะคะมันก็จะแปรผันตามความเสียสละและทุ่มเทของ
แปรผันตบมือหน่อยเพราะมากตบหน่อยให้อาจารย์อินก่อน เห็นภาพไหมงามมากนะอืมอันที่สามนะ
อันที่สาม
หนูพูดให้มันแยกอาจารย์หน่อยสิหนูพูดดีกับอาจารย์นี่
โทษค่ะ <laughs> ก็
ที่ที่เหลือไม่ใช่ฝรั่งเลยนี่เขาฝรั่งเขารู้ว่าอาจารย์ตลกตลกไหมตลกไม่ใช่ตลกกับเรา <laughs> นี่เขาตลกแบบฝรั่งไม่เป็นไรนะ
ก็อันอันที่สามนะคะก็ ก็ทำก่อนมาเรียนนะคะก็เทคนิคของหนูก่อนก่อนพอมาเรียนที่นี่นะคะก็ก็เขียนด้านซ้ายภาษาไทยใช่ไหมคะด้านขวาภาษาอังกฤษแต่ว่าอันเนี้ยหนูเขียนทุกเล่มเลยค่ะเวลาเรียนกับอาจารย์ก็คือหนูอาจจะไม่ได้มีเวลากลับไปย่อยข้อมูล
อ่า ไม่เป็นไร
ในทันทีมาเป็นสามเล่มหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่หนูโจทย์เนี้ยค่ะพอหนูโจทย์ด้านซ้ายเป็นภาษาไทยด้านขวาภาษาอังกฤษหยิบมาเมื่อไหร่มันก็ดูได้ทันทีมันไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนใหม่ให้มันเพราะมันไม่มีเวลามันเยอะมากเลยค่ะเรียนทุกวันก็เออสี่ห้าหน้าทุกครั้ง
อืม ความผิดอาจารย์นะฮะสอนเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าคือเวลาทุกคนก็มีค่าใช่ไหมคะเราต้องไปฝึก skill อื่นอีกอะค่ะก็เลยถ้าทำอย่างนี้มันก็ประหยัดเวลาขึ้น
อาจารย์ชอบแต่ไม่เคยได้ยินนั่นคือตอนนี้เลย ด้านซ้ายครับภาษาไทยด้านขวาภาษาอังกฤษเออตบมือหน่อยครับไอเดียได้ดีเหมือนกันนะไม่ต้องมาเสียเวลารำคาญสอนอะไรกันเยอะแยะฉันทวนไม่ได้หรอกนะฉันไม่มีเวลาทวนเลยนะรู้รู้โอเคสุดท้ายจะพูดเกี่ยวกับอาจารย์สักประโยคสองประโยคไหม
ก็ ก็อาจารย์นะคะเป็นผู้ ก่อนเดี๋ยวค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะอาจารย์ก่อนมาเรียนนะคะก็เคยคิดว่าอเมริกามันเป็นอะไรที่ไกลมากไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้ไปในในตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนอะค่ะแต่อาจารย์เป็นคนเดียวที่จุดประกายให้หนูแล้วก็เปิดตาเปิดใจให้หนูเนี่ยได้ไปสัมผัสโลกที่แท้จริง <laughs> ก็แล้วก็ตอนนี้อเมริกาก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่หนูอดทนและตั้งใจเรียนเพื่อจะไปให้ได้ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ทั้งอาจารย์อาจารย์มุชัยด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์อนุสรณ์ค่ะเป็นอาจารย์เป็นครูในบรรดาไม่กี่คนที่หนูเนี่ยเคารพแล้วก็
บอกบอกสคริปต์ <laughs> ขอประทานโทษ I'm not supposed to say something like this <laughs> มันเป็น instinct
ค่ะเคารพแล้วก็นับถือด้วยใจทั้งใจค่ะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่สอนให้หนูคิดอาจารย์เป็นคนที่สอนแล้วทำให้หนูสร้างระบบขึ้นมาตามอาจารย์นะคะแล้วก็เพราะอาจารย์เป็นคนที่เก่งรอบด้านก็เป็นคนที่เสียสละทุ่มเทกับการสอน <laughs> เดี๋ยวค่ะอาจารย์ยังไม่มากซะจนมากซะจนที่หนูเนี่ยรู้สึกได้ถึงความรักแล้วก็ความที่อยากให้อาจารย์อาจารย์อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเก่งแล้วก็ดีมีคุณธรรมอะค่ะทำให้หนูแบบว่าดีใจมากค่ะ
ก็ในนามของ Fast English นะครับคำอวยพรปกติจะอวยพรเยอะแต่เคสนี้คิดว่า self fulfilling เรียบร้อยแล้วนะฮะจากสติที่ละเอียดมาก สมาธิต่อเนื่องแล้วก็ปัญญาที่หลักแหลมในการพูดทั้งหมดนะฮะบารมีดังกล่าวเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆนะฮะ what in whatever endeavors you turn to นะครับตบมือหน่อยครับนะเก่งมากๆ ขอบคุณมากๆนะขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆนะฮะ thank you อ่า this is another extremely success case นะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อวัน วันพระพุธสัมภาษณ์อีกแล้วมาแล้วนะฮะปริชาติศิริสมัตสมัตถะนะฮะก็หกร้อยสิบคะแนนตบมือล่วงหน้าครับ ติ๊กนะโอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแจนหนูแจนมากนะ ซึ่งอะไรครับมาแชร์ perspective กับพวกเรานะครับ ทุกคนเป็น real case นะครับ แล้วก็ทำมาด้วยครับความเพียรพยายาม แล้วก็ที่สำคัญคือเอาหลักอาจารย์ไป apply หมดเลยตะกี้อาจารย์ได้ยินประโยคนึงอาจารย์ impress มากก็คือครับนี่แหละแค่ creativity ต่อยอดละคือซ้ายภาษาไทยขวาภาษาอังกฤษที่อาจารย์บอกนะแต่ของเธออีกชั้นหนึ่งคือทำตั้งแต่ตอนนี้เลยดีไหม จะได้เป็นเขาเรียก time saving ประหยัดเวลาแล้วก็มันง่ายด้วย โอเคนะครับ ตบมือให้หนูแจนอีกครั้งหนึ่งครับ Thank you. Bye.